พากาก้ามูมูออกไปเที่ยวนอกบ้าน
กาก้ามูมูมานี่มา ครับวันนี้จะพาหมาไป เที่ยวนะครับไปดูที่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ นี่คือกาก้านะครับนี่มูมูนะครับที่จะไปด้วย ทุกที่นะครับตอนนี้โตแล้วครับเกือบจะถึงเข่าแล้วตอนนี้นะครับ วันนี้จะพาเขาออกงานนะครับ ไปกับหมาสองตัวนะครับมาดูครับ นี่มูมูนะครับมูมู กาก้าไปไป
กระโดดนะ
ครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางนะครับไปดูที่ท่องเที่ยวนะครับไปกับหมานะครับไปกับหมา นี่เจ้า กาก้านะครับกาก้านี่กาก้านะมูมูนะครับมูมูเป็นตัวเมียนะครับ เรากำลังจะเดินทางออกจากบ้านนะครับ หมาเขายังไม่คุ้นชินนะครับก็จะพาเขาออกงานเรื่อยๆนะครับผม นี่ มูมูยืนเลยมูมู ครับโอเคนะครับเราจะไปเรื่อยๆนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆว่าเราจะไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับผมโอเคนะครับติดตามตอนนี้ผมก็ได้ออกมานะครับ ออกจากบ้านแล้วก็มาถนนเส้นหลักนะครับ ที่กันทรลักษ์ นะครับจะมุ่งหน้าไป เส้นทาง ถนนสายยี่สิบสี่นะครับอุบลกรุงเทพนะครับ นี่คือทางออกของ กันทรลักษ์ครับที่จะไปถนนสายยี่สิบสี่ ไปพร้อมกับมาสองตัวนะครับเจ้ากาก้ากับมูมูครับนี่กาก้า เนี่ย ต่อไปก็คงจะเป็นพระเอกแล้วครับเป็นพระเอกนางเอกแล้วครับไปด้วยไปไหนไปด้วยกันนะครับ เออ ทางที่เราไปนะครับ กำลังมุ่งหน้าออกไป สายยี่สิบสี่นะครับ หมูโม่นั่งเลยครับเพราะว่าเขาเป็นคนแพ้ เขาจะอ้วกนะครับ ก็ต้องให้อากาศนะครับเปิดแอร์ไม่ได้ ส่วนเจ้ากาก้าเดียวเท้าดิเหยียบผมไว้เลย ครับโตแล้วครับโตแล้วโตแล้วเป็นหนุ่มแล้วนะครับหมาสองตัวที่ผมมาจากวารินนะครับมาจาก เพื่อนนะครับ ช่างจัน ก็คือ เขาเลี้ยงหมานะครับ ก็เลยไปขอเห็นแม่ไทยหลังอานนะครับพ่อนี่บูลด็อกนะครับโต ครับ สวยเลยดิสวยเลยดิเจ้ากาก้าโชว์แล้วครับนั่งโชว์แล้ว เออ หมูมูนอนลงนะครับเขา เป็นแม่ตัวเดียวกันนะครับพ่อแม่เดียวกัน อ่าผมมาสองตัวครับผมโอเคนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไป ผมเลี้ยวเข้ามาที่บ้านโนนจิกครับบ้านโนนจิกนะครับ นี่ อ่าหมู่ที่หกตำบลกระแชงอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ทำไมผมต้องมาที่นี่นะครับผมก็จะบอกว่าอ่าผมจะไปดูสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ บ้านโนนจิกเนี่ยถ้าผมพูดทุกคนก็จะร้องอ๋อเลย นะครับนั่นก็คือเป็นหมู่บ้านที่มีคนไปขอหวย นะครับอยู่ที่วัด อยู่ที่ไม้ตะเคียนนะครับถูกร้อยสี่สิบล้านนั่นเองนะครับผมนี่คือบ้านโนนจิกนะครับผม นี่ กำลังเดินทางเข้าไปนะครับผม ก็ถูกงวดเดียวนะครับ ก็ไม่ได้ยินข่าวใครถูกอีกนะครับร้อยสี่สิบล้านนะครับโอ้โหพี่น้องก็ ครับเราก็อยากจะโชคดีเหมือนเขาบ้างนะครับ ผม กำลังเดินทางเข้าไป ครับก่อนจะเข้าไปตรงนั้นผมก็จะไป ซื้อนะครับที่สั่งเขาไว้เนื้อนะครับเนื้อเนื้อแดดเดียวนะครับสองแดดสามแดดนี่แหละนะครับเนื้อวัวนะครับตากแห้งไว้กิน ครับก็มาถึงแล้วนะครับที่ผมว่าผมจะมาเอาเนื้อนะครับตอนนี้ ทางเจ้าของเขากำลังเข้าไปเอาอยู่นะครับ เป็นเนื้อแดดเดียวนะครับ เคยไปกินแล้วตอนที่ผมเดินทางไปที่ กับรถหนังขายยานะครับไปเที่ยวสิบห้าวันนะครับก็ได้เนื้อแดดเดียวนี่แหละ เจ้านี้แหละครับผม อร่อยนะครับง่ายนะครับเราจะกินเราจะทอดอะไรก็ง่ายนิดเดียวนะครับผม ตอนนี้กำลังเข้าไปเอาอยู่ ก็มีหมาน้อยตัวหนึ่งนะครับ นี่กำลังคัง นี่นะครับนี่ หมากระเป๋าครับหมากระเป๋า หมากระเป๋า นี่เอามาแล้วนะครับเอามาแล้ว นี่คือคนที่ทำครับคนที่ทำ
อ้าว สวัสดีคะ
คร่ับดีครับดีครับ นี่ เท่าไหร่นะ
หกร้อยค่ะพี่
หกร้อยเนาะ ครับ อร่อยนะครับก็ถึงได้มาติดตามเอาอีกนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ผมเคยเอาไปกินแล้วนะครับมันอร่อยหกร้อย พันหนึ่งนะครับ มีไหมมีมีตังทอนไหม
โอ้ยจะได้ไปแตก มมี่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูนี่ก่อน ผมถ่ายทำ YouTube อยู่มันถึงไหมนี่นับเอาห้าใบ
อ๋อ เดือนแล้วค่ะ
<laughs> เอ
หนึ่ง
อ
สอง สามสี่
พอดีเลยหกร้อย
ห้าโอ้เหลือเยอะอยู่ค่ะเหลือเยอะอยู่
ครับผม
ทำไมเงินเปียก
เอาไปซักผ้า
ๆ <laughs> เงินมันเยอะนะ
เงินมันเยอะไม่รู้ว่าเก็บไว้ที่ไหนบ้าง
เออ
ครับผม
โอเคค่ะครบค่ะค่ะพ่อค่ะ
พอเนาะ ครับเอาไว้
อ่า
งวดต่อๆไปก็จะมาเอาอีกนะครับผมอร่อยติดใจติดใจครับผม
ค่ะขอบคุณมากมากเล ย
ครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปเที่ยวต่อที่ห้วยตะไมครับผม
ค่ะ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  โอ้เหรอคะเอาพี่ก็อยู่นู่นเหรอ
ครับครับผม ไม่ไม่ไม่ผมจะพาหมาผมไปเที่ยว
อ๋อ ค่ะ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 ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากค่ะ
ครับโอเคครับสวัสดีครับดีครับ ครับนี่เจ้าสองตัวนี้ก็รออยู่ในรถเลย นี่อย่าลงมาอย่าลงมาลูกนี่
โอ้แต่ว่าคนเขา
นี่นี่ เจ้ากาก้ามูมูนะครับ ไปลูกไปขยับไปไปนั่งโนดไปนั่งโนดไป ไปนั่งข้างในไปนั่งข้างใน พามาด้วยพามาเที่ยวด้วย ครับโอเคนะครับครับผมสวัสดีครับครับเอาลงมาลงมาเอาลงมาเลย กระโดดมูมูเอ้ยมาแล้วนะครับพระเอกนางเอกนะครับผม พาเขามาเที่ยวนะครับพาเขามาเที่ยว มามาเดินดูมาเดินก่อนลูกมา มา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 เดินก่อน นี่มาพร้อมเจ้ากับโตโยต้าบิสาดนะครับผม โอ้ มันเป็น ที่กางเต็นท์ได้สบายเลย ดูรอยรถก็มีมาอยู่นะครับมีมาอยู่ ไปวิ่งเล่นไปวิ่งเล่นไปวิ่งเล่นเลย เอากินน้ำ พาเขาออกงานเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าหมาสองตัวเดี๋ยว ก็เป็นหมาที่สวยนะครับเริ่มโตแล้วเริ่มโตแล้ว ไปเอาวิ่งเล่นเลยวิ่งเล่นเลยลูกวิ่งเล่นเลย ไปสำรวจพื้นที่แล้วไป อ๋อ เขาวิ่งเล่นนะครับผม ต่อไปท่านก็คงจะเห็นไปเรื่อยๆนะครับคนกับหมา วันนี้ก็พาเขาออกมา เที่ยว โอ้นกนกนะครับเห็นไหมครับ ตอไม้นั่นนะครับซูมให้ดู นกนะครับ ไปแล้วบินไปแล้วนี่คือธรรมชาติยังเหลือเยอะนะครับผม จุดกางเต็นท์ที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับที่เขาเอามองหรืออะไรมา ดักนกนะครับ เห็นก็คือนกตายแห้งอยู่ที่ ดางที่เขามากางเอาไว้นะครับที่เขามาดักปลาโอดัก นกนะครับ แล้วก็แมงดา ครับ นี่ นี่คือการเอาเปรียบสัตว์เหลือเกินนะครับ อย่าลงน้ำเปียกเด้อ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ พาเจ้ากาก้ามูมูเดินไปเรื่อยๆนะครับผม ไปลูกไปที่โน่นนะครับผม เดี๋ยวออกมาลุยแล้ววันนี้ ไปไปหารถเราไป ไป วันนี้มา ไปวิ่ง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 เร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว ไปวิ่งไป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  พ่อแม่เดียวกันนะครับนี่ ผมเอามาสองตัว นะพี่น้องกันนะครับกาก้ากับโมโม่ กาก้าตัวผู้นะครับโมโม่ตัวเมีย สีเดียวกันเลย นี่ ชีวิตหลังเกษียณ นะครับผมก็อยากจะทำอะไรให้กับตัวเองนะครับ ดูแล้วมันอะไรที่มันมีความสุขก็อยากจะทำให้กับตัวเอง ก็อีกสักครู่นะครับผมก็จะขับรถ ไปหาเพื่อนอีก ที่หนึ่งนะครับมันสามารถไปได้ ขับไปเรื่อยๆนะครับผม เอเจ้ากากากับมูมูดูเขามีความสุขนะครับตอนนี้เราก็ ผมจะพาเจ้า สองตัวนี้ขี่ไป รอบๆนี่นะครับมันเป็นสถานที่ที่ ครับตรงนี้นี่ ที่ท่านมองเห็นข้างบนนั้นก็คือเป็นที่สถานที่ที่เขา จัดงานบาบาเลียนนั่นเองนะครับผม นี่บริเวณนี้นะครับสามารถจัดได้แล้ว แต่ด้วย ครับตอนนี้สถานการณ์ บ้านเมืองไม่สู้ปกตินะครับ ก็เลยจัดไม่ได้ นี่ผมจะพา ท่านได้ดูรอบบริเวณ ครับ อ่างเก็บน้ำนะครับผม สามารถไปได้และลุยได้จริงๆแล้วรถผมลุยได้นะครับก็มาลุยอยู่หลายครั้งนะครับ ครับโอเคนะครับ ก็จะได้ ดูว่ารถออฟโรดมันลุยได้จริงไหมครับ ลุยได้นะครับ ลุยได้นะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ของผมนะครับแฟนคลับทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าหากท่านที่ชื่นชอบนะครับ ตอนนี้ก็ มีผู้ติดตามค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามช่อง YouTube ชีวิตหลังเกษียณครูใหญ่ยาวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่มาสำรวจ พร้อมกับเจ้ากาก้ามูมู นะครับ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ